ก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปค่ะ
อิสยาห์บทที่เจ็ดข้อสิบสี่ เพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เอง นี่แน่หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และคนจะเรียกนามของเขาว่าอิมมานูเอล โรมบทที่สิบสองข้อสอง อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม อิสยาห์บทที่แปดข้อสิบแปด ดูสิ ข้าพเจ้าและบุตร ซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่ข้าพเจ้า นั้นเป็นหมายสำคัญและเป็นสัญลักษณ์ในอิสราเอล ที่มาจากพระยาเวห์จอมทัพ ผู้ประทับบนภูเขาซีโยน
ค่ะนั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้าเรายังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะที่พูดถึงการที่เรามีพระเยซูคริสต์เรามีมรดกหรือว่าพระกิตติคุณที่สมบูรณ์เราต้องมีมรดกนะคะโดยเฉพาะในการที่เราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นมรดกของเราก็คือหมายสำคัญและการอัศจรรย์นี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าเรามีถ้าเราไม่ได้เชื่อในเรื่องมรดกก็คือเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องหมายสำคัญและการอัศจรรย์เราก็จะเสียเปรียบเสียประโยชน์เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นลูกของพระเจ้ามันเป็นวิถีหรือเป็นวิธีทางของพระเจ้าเป็นเส้นทางของพระเจ้าที่มีแต่หมายสำคัญมีการอัศจรรย์มีเรื่องเหนือธรรมชาติบอกทิศทางเราไปสถานที่ที่ได้รับมรดกได้รับสิ่งที่มหัศจรรย์ ได้อย่างไรก็คือการที่เราเติบโตพัฒนาความเชื่อของเรานี่แหละการที่เราเชื่อพระกิตติคุณการที่เรามีพระเจ้าการที่เราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เราไปในเส้นทางที่ใช่เพราะฉะนั้นการที่เรามีพระเจ้าเป็นสิ่งที่สุดยอด เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เป็นไปไม่ได้ที่เราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าเราไม่พบการอัศจรรย์เลยเราไม่พบเรื่องเหนือธรรมชาติเลยเราพบแต่เรื่องธรรมดาธรรมดาของมนุษย์แต่มากไปกว่านั้นนะคะเมื่อเราติดตามพระเจ้าเมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเจ้านะคะเรากำลังไปในทิศทางป้ายบอกทางแห่งหมายสำคัญวิถีของพระเจ้าเป็นวิถีแห่งการอัศจรรย์ เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติพระเจ้าเป็นผู้ทำหมายสำคัญให้กับเราเมื่อเราจดจ่อเมื่อเราเชื่อฟังเมื่อเราเติบโตเมื่อเราเดินไปกับพระเจ้าไม่ว่าเราจะเจอขวากหนามมากมายนะคะไม่ว่าเราจะเจอผีตัวใหญ่ไม่ว่าเราจะผีตัวเล็กไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่พระเจ้าบอกกับเราชัดเจนว่าถ้าเราเลือกที่จะเดินวิถีทางของพระเจ้าชัดเจนมารซาตานก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้ เพราะเราเป็นคนตัดสินใจแน่วแน่ชัดเจนว่าเราจะติดตามพระเจ้าเราจะมีพระเจ้า เราจะไม่ไปเพียงคนเดียวไม่ใช่ว่าเราจะมาเขาเรียกว่าข้ามาคนเดียวนะคะแต่เราจะไปกับพระเจ้าเมื่อเราไปกับพระเจ้าเรามีกองทัพเมื่อเราไปกับพระเจ้าไม่ธรรมดา กองทัพของพระเจ้ามากกว่ากองทัพของผี มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งพละกำลัง ทั้งสิทธิอำนาจฤทธิเดช ทั้งอุดมบริบูรณ์ไปด้วยความรักมั่นคง เต็มไปด้วยฤทธานุภาพ ทูตสวรรค์ของพระเจ้าเป็นกฎโกฏตรึงกำลัง เมื่อลูกของพระเจ้าเคลื่อนไปที่ไหน ให้เราใช้มิติฝ่ายวิญญาณ ใช้ความเชื่อ การเดินในมิติฝ่ายวิญญาณมันจะทะลุทะลวง ถ้าเราเดินแค่ในเรื่องการดำเนินชีวิต ฝ่ายกายภาพ ฝ่ายเนื้อหนัง เราไม่ทะลุทะลวงหรอก เราชนะผีไม่ได้ เราชนะบาปก็ไม่ได้ เราชนะอุปสรรคปัญหาก็ยาก เพราะว่าเราอยู่ในมิติที่ต่ำนะคะ เราต้องเคลื่อนสูง เราต้องเคลื่อนโดยวิธีการของพระเจ้า โดยใช้วิถีทางของพระเจ้า เราจึงจะเห็นเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยการอัศจรรย์ เต็มไปด้วยเรื่องเหนือธรรมชาติ สิ่งที่เราทำไม่ได้ พระเจ้าทำได้ ทำไมเราต้องตามพระเจ้า ทำไมเราต้องพึ่งพระเจ้า เราต้องเชื่อพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้เดียวที่ทำการอัศจรรย์ที่แท้จริง และไม่แอบแฝงไม่ซ่อนเร้น ไม่ใช่ล่อลวงเรา เพื่อเราจะไปพบการอัศจรรย์ แล้วก็ค่อยฆ่าเราทีหลัง แล้วก็จัดการเราทีหลังไม่ใช่ พระเจ้าเป็นผู้ให้ชีวิต แล้วก็เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ นี่คือพระกิตติคุณที่สมบูรณ์นะคะ ต้องมีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเจอการอัศจรรย์หมายสำคัญแล้วเรามีพระเจ้า นั้นคือเรามาถูกที่ นั่นคือเราอยู่ในเส้นทางที่ใช่ พระเจ้าเป็นผู้ประทานหมายสำคัญไงคะ ถ้าเราเห็นหมายสำคัญจะทำให้เรารู้ว่า พระเจ้าอยู่กับเรา เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่า <laughs> ถ้าพูดภาษาบ้านๆนะ เรารู้ทนโทษว่าเราทำการอัศจรรย์ไม่ได้ด้วยลำพังของมนุษย์ แต่เมื่อเราติดตามพระเจ้าเราเชื่อพระเจ้า เราพึ่งพาพระเจ้า การอัศจรรย์เกิดขึ้น เราก็มั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเรา บางคนถึงขนลุกขนพองเลย เมื่อเราเดินในเส้นทางที่พระเจ้าได้ทรงช่วยกู้ช่วยเหลือเรา หมายสำคัญมันหมายถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ มนุษย์ปกติให้เราไม่ได้ แม้แต่ตัวเราก็ให้เกิดการอัศจรรย์ไม่ได้ เกิดปาฏิหาริย์ไม่ได้ วิญญาณชั่วให้กับเราไม่ได้ มันให้ได้แต่หมายสำคัญที่ล่อลวงเราให้หลง หลอกให้เราเชื่อ แล้วมันก็ขุนเราไว้ฆ่าด้วย เพราะฉะนั้นฉันเห็นหลายคนที่แม้แต่ตอนพระเยซูทำพระราชกิจ มารซาตานมันก็ยังบอกว่า เอาก้มกราบเราสิ เราจะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ อันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเราจะถูกหลอก บางคนก็หาหลายสิ่งหลายอย่างไปบนบาน ไปเพื่อที่จะแลกกับหมายสำคัญกับการอัศจรรย์ที่ผีหรือหรือมารซาตานวิญญาณชั่วให้กับเขา มารและวิญญาณชั่วแค่บิดเบือนเท่านั้น มารเปลี่ยนแปลงพลิกสถานการณ์ปลอมแปลงของแท้มาเป็นของปลอม บิดเบือน คล้ายๆดูเหมือนจริงแต่ไม่จริง มีของปลอมเยอะแยะ คงจะไม่อธิบายอะไรมาก ก็ขอให้ทราบว่ามันมีเรื่องแบบนี้ด้วยนั่นมารซาตานก็ทำแบบนั้น นี่คือวิถีของมารซาตาน เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องเข้าใจว่าหมายสำคัญที่แท้จริงที่เหนือธรรมชาติมาจากพระเจ้า ไม่ได้มาจากมาร มารแค่บิดเบือน ดูเหมือนใช่ แต่มันไม่ใช่ มันเป็นของปลอม อันหมายสำคัญทำให้เรารู้ว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่กับเรา ให้เราตื่นเต้นกับหมายสำคัญและการอัศจรรย์ ให้เราตื่นเต้นเมื่อเราพบการอัศจรรย์ เพราะเรากำลังเดินอยู่ในเส้นทางที่ใช่เรากำลังอยู่ในการทรงสถิต เรากำลังรู้ว่าพระเจ้ากำลังทำงานในชีวิตของเรา มันเป็นหมายสำคัญที่พระเจ้าประทานให้ มันเป็นหมายสำคัญที่พระเจ้าได้ทรงเคลื่อนไหวในมิติฝ่ายวิญญาณ เมื่อเราเชื่อ เมื่อเราติดตามพระเจ้า เมื่อเรามั่นอกมั่นใจในพระกิตติคุณที่สมบูรณ์ เมื่อเราทำตามพระคำพระเจ้าจะเป็นผู้ประทานหมายสำคัญให้กับเราแน่นอน เพราะฉะนั้นให้เราเชื่อพระคำ ให้เราเชื่อพระกิตติคุณของพระเจ้า ให้เราเชื่อข่าวประเสริฐ ให้เราเชื่อองค์พระเยซูคริสต์ เพราะว่าพระองค์เป็นป้ายชี้ทาง พระองค์เป็นหมายสำคัญของพวกเรา ที่จะนำเราไปสู่สวรรค์ ที่จะนำเราไปในเส้นทางที่เหนือธรรมชาติ มนุษย์ปกติให้กับเราไม่ได้ วิญญาณชั่วให้กับเราไม่ได้นะคะ วิญญาณชั่วให้ชีวิตกับมนุษย์ไม่ได้ แต่มันให้แต่ความตายในพระวจนะคำของพระเจ้าในหนังสือยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบเราทราบดี มารซาตานให้ความตายแต่พระเยซูมาให้ชีวิต และก็เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ นี่คือพระกิตติคุณนะคะ พระกิตติคุณที่สมบูรณ์แบบ มนุษย์อาจจะปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างได้นะฮะ ต่อยอดได้ ทำให้เกิดทวีคูณได้ในธุรกิจการงานในอาชีพในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ทำให้เป็นโมเดลใหม่ๆ ก็คือการต่อยอด แต่ที่จริงแล้วทุกสิ่งพระเจ้าสร้าง เราก็แค่เอาของพระเจ้ามาต่อยอด มนุษย์ไม่สามารถให้ชีวิตใหม่กับเราได้ แต่พระเจ้าให้ชีวิตใหม่กับเราได้ แม้แต่มนุษย์เนี่ยว่าเก่งๆเนี่ยนะก็ยังต้องอาศัยการทรงสร้างของพระเจ้าที่จะต่อยอดที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แม้มนุษย์จะบอกว่าเก่ง เราไม่สามารถที่จะผลิตชีวิตได้เลย ถ้าพระเจ้าไม่ได้ให้ชีวิต เพราะมนุษย์ทั้งหญิงและชายมาจากพระเจ้า แม้มนุษย์จะพยายามที่จะสร้างมนุษย์ด้วยกันเองมันไม่ได้ บางทีก็บอกว่าลูกเกิดมาจากหลอดแก้วถามเถอะ <laughs> หลอดแก้วเนี่ยเอาเชื้อของผู้ชายเข้าไป ผู้ชายมาจากไหน มาจากพระเจ้า พระเจ้าสร้าง ไม่สามารถที่จะกำเนิดให้ชีวิตได้โดยปราศจากพระเจ้า ทุกสิ่งที่เรามีในโลกใบนี้ นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมชาติเกิดโดยการตรัสเกิดโดยพระเจ้า แล้วมนุษย์ก็มาต่อยอดเอง การให้ชีวิต การให้สิ่งใหม่ๆ ที่มาจากที่เป็นชีวิตที่แท้จริง แล้วก็เป็นชีวิตใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นการบังเกิดใหม่จึงต้องมีพระเจ้าเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงเรา ถ้าเราเห็นคนที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วเขามีชีวิตใหม่ ก็คือนั่นคือพระเจ้าทำงาน นั่นคือหมายสำคัญ นั่นคือการอัศจรรย์ว่าพระเจ้าเปลี่ยนทั้งใจทั้งกายทั้งวิญญาณ เขาเรียกว่าการบังเกิดใหม่ เขาเรียกว่าชีวิตใหม่ในพระคริสต์ทั้งๆที่คนนี้นะใครก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ พ่อแม่ก็เปลี่ยนไม่ได้ ครูบาอาจารย์ก็เปลี่ยนไม่ได้ มนุษย์ด้วยกันก็เปลี่ยนไม่ได้พยายามที่จะเอาไปชุบให้เปลี่ยนใหม่ เอาไปสร้างใหม่ เอาไปฝึกฝนใหม่ ก็ยังกลับเป็นชีวิตเดิมอยู่ดี อาจจะใหม่ได้แค่สามเดือน อาจจะใหม่ได้แค่ไม่กี่เดือน แต่ไม่ได้ใหม่ตลอด เพราะว่าเขาไม่ได้มีชีวิตที่บังเกิดใหม่ แต่เมื่อเรามีชีวิตที่บังเกิดใหม่ เราจึงมีชีวิตที่ใหม่ถาวร ใหม่ทุกวัน ใหม่ตลอดปีตลอดไปเป็นนิจ นี่คือชีวิตใหม่ในพระคริสต์พระเจ้าทรงทำงานอยู่กับชีวิตของคนคนนั้น เป็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์เราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้อย่าลืม แต่พระเจ้าเปลี่ยนเราได้ เมื่อเราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าเอาอยู่ทุกงาน หมายสำคัญและการอัศจรรย์เป็นพระราชกิจของพระเจ้า การเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ การให้ชีวิตใหม่ เป็นพระราชกิจของพระเจ้า ถ้ามนุษย์คนไหนต้องการหมายสำคัญและการอัศจรรย์หรือว่าชีวิตใหม่เราต้องใส่ใจสนใจเส้นทางวิถีทางของพระเจ้าเราต้องสนใจในเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องหมายสำคัญและการอัศจรรย์เป็นแต่เรื่องว่าพระเจ้ารักษาโรคหรือพระเจ้าช่วยเราจากวิกฤตต่างๆได้แต่การที่เราได้มีชีวิตใหม่ได้ชีวิตนิรันดร์เป็นมรดกที่พระเจ้าให้กับเราเพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราถูกยกออกจากโลกธรรมชาติสู่โลกเหนือธรรมชาติเราถูกยกออกจากมิติของโลกสู่มิติสวรรค์นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อคิดความคิดของมนุษย์จะไม่มีวันเข้าใจมนุษย์มิติสวรรค์ แล้วก็เอาไปพิสูจน์ไม่ได้ด้วย พระคำของพระเจ้าโรมบทที่สิบสองข้อสองจึงบอกว่าอย่าเลียนแบบโลกแต่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่เพราะว่าถ้าเรายอมรับวิถีของโลกเราจะไม่มีวันเข้าใจในเรื่องมิติสวรรค์ เราจะไม่มีวันเข้าใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณเราก็จะเข้าใจแต่วิถีของโลกนะคะมีวิญญาณของโลกรับอิทธิพลจากโลกนี้เท่านั้นในการดำเนินชีวิตเราจะไม่สามารถที่จะเคลื่อนไปในมิติสวรรค์ได้เพราะเราไม่ได้เปิดใจในเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นเราจึงพบกับวิถีของโลกที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนเราแต่ไม่ใช่พระเจ้าเปลี่ยนเราเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงให้เราเรียนแบบจากพระคริสต์เมื่อเรามีชีวิตใหม่แล้วเราทำไมต้องอ่านพระคัมภีร์เราทำไมต้องมาโบสถ์เราทำไมต้องเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเพราะว่านั่นคือการประพฤติการดำเนินชีวิตที่เรียนแบบพระคริสต์เราต้องการพัฒนาเราต้องการเส้นทางที่มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์และเติบโตเข้มแข็งในทางของพระเจ้า เราจึงใส่ใจในมิติสวรรค์เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราอย่างแท้จริงนั่นคือวิถีชีวิตในการที่เราไม่เลียนแบบโลกแต่เราอยากจะเลียนแบบพระเจ้าเราอยากจะเดินในเส้นทางของพระเจ้าไงคะถ้าเราเป็นคริสเตียนแล้วเรายังไปเลียนแบบโลกอยู่เราเปลี่ยนโลกไม่ได้ตัวเราเองก็จะเป็นเหมือนโลกและพระเจ้าก็จะไม่มีอิทธิพลในชีวิตของเราเพราะเราไม่ได้เปิดใจให้พระเจ้าเข้าไปในชีวิตของเราเราไม่ยอมเลียนแบบพระเจ้า แต่เราเลียนแบบจากโลกเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราบังเกิดใหม่แล้วเราต้องดำเนินชีวิตเลียนแบบพระเจ้านะคะเราถึงจะมีชีวิตที่มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ถ้าเราไปมีชีวิตใหม่บังเกิดใหม่ต้อนรับพระเยซูแล้วเรายังไปเป็นเหมือนโลกเรายังโลกเขาพาทำอะไรชวนทำอะไรเราทำหมดเราจะเจอระบบของโลกครอบงำระบบของมนุษย์นิยมครอบงำแล้วเราก็จะตกเป็นทาสเป็นเหยื่อของมารซาตานได้มารซาตานมันเคลื่อนสูงไม่ได้หรอกมันเคลื่อนระดับโลกได้ระดับโลกหมายถึงว่าวิญญาณของโลกการงานเนื้อหนังแต่บางคนบอกว่าโอ้มันก็มีฤทธิ์มีเดชเดี๋ยวคุณก็รู้นะมันปลอมแปลงมันบิดเบือนเท่านั้นมันไม่ใช่ของแท้เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าเปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเรานะคะที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจในมิติฝ่ายวิญญาณเราจะไม่ตื่นเต้นกับหมายสำคัญและการอัศจรรย์ของวิญญาณชั่ว โอ้ตรงนั้นก็แรงตรงนี้ก็แรงถ้าเราเป็นคริสเตียนเราจะเข้าใจว่าใครแรงกว่าใครเราจะทราบและเข้าใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ และใหญ่ยิ่งสูงสุดและของแท้แน่นอนด้วย เราต้องระมัดระวังความคิดของเราจะไม่เคลื่อนต่ำเราต้องเคลื่อนขึ้นสูงนะคะก็คือเคลื่อนไปในมิติสวรรค์เราจะไม่เคลื่อนในระดับมนุษย์ธรรมดามนุษย์นิยมแต่เราจะเคลื่อนไปสู่มิติฝ่ายวิญญาณที่ไม่ใช่มิติของวิญญาณชั่วแต่มิติสวรรค์นั่นเอง ถ้าความคิดของเราต่ำพระเจ้าไม่สามารถทำงานผ่านเราได้ความคิดของเราจะต้องคิดตามพระเจ้าคิดตามพระวจนะดำเนินชีวิตโดยวิถีทางของพระเจ้าถ้าเราอยากอยู่เหนือธรรมชาติเราต้องไปกับพระวิญญาณไปกับถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงมอบให้กับเรา พระคำของพระเจ้าเป็นมรดกของเราพระคำของพระเจ้าเป็นป้ายชี้ทางเป็นหมายสำคัญของเราใครอยากเจอเราบังเกิดใหม่แล้วดำเนินชีวิตตามวิถีของพระเจ้าสิคะแล้วเราก็จะพบเส้นทางที่อัศจรรย์เอเมนเพราะฉะนั้นเส้นทางของพระเจ้าก็มีเส้นทางที่ไปไกลกว่าเราไปไกลกว่าเส้นทางที่มนุษย์คิดได้เราต้องกล้าจ่ายราคาตรงนี้อย่าอยู่แต่ฝ่ายธรรมชาติอยู่ฝ่ายธรรมชาติขอบคุณพระเจ้าเราก็มีกันแต่เราจะต้องไปให้มากกว่านี้ก็คือไปเคลื่อนกับในมิติที่เหนือธรรมชาติก็คือการที่เชื่อเรื่องฤทธิเดชเชื่อเรื่องพระวิญญาณทำงานเชื่อเรื่องของประทานเชื่อเรื่องการที่เราเปิดใจต่อพระวิญญาณของพระเจ้าและถ้อยคำของพระเจ้าที่มีการเปิดเผยสำแดงมนุษย์จะทะลุทะลวงในมิติฝ่ายวิญญาณได้เมื่อเราเปิดใจให้กับพระเจ้าให้กับพระกิตติคุณอย่างไม่ธรรมดาเอเมนเพราะฉะนั้นการที่เรามีความคิดตามพระคำของพระเจ้าก็แตกต่างอยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะพระเจ้าจะทำหรือไม่ทำพระเจ้าสัญญาอะไรพระเจ้าจะทำแต่เราต้องกล้าแตกต่างหมายความว่ากล้าแตกต่างที่เราใช้ชีวิตมนุษย์ทั่วๆไป ความคิดของคนที่ทั่วๆไปกับความคิดของคนที่เคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณคนละอย่างนะคะในมิติค่านิยมของมนุษย์ของโลกวิถีของโลกเขาก็จะทำตามใจมนุษย์เอาตามเนื้อหนังเอาตามกิเลสตัณหาเขาได้ระดับแค่นี้แต่เมื่อเราทำตามพระคำของพระเจ้าบางทีมนุษย์อาจจะไม่ชอบเรามนุษย์อาจจะมีปัญหากับเราด้วยซ้ำไปเมื่อเราเลือกเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าเราไม่ได้เดินตามเนื้อหนังเราต้องกล้าที่จะแตกต่างจากมนุษย์เนื้อหนังจากคนทั่วๆไป เขาอาจจะไม่พอใจคุณเขาอาจจะบอกว่าคุณเนี่ยเพี้ยนไปหรือเปล่าเราก็ต้องกล้าที่จะเพี้ยนแหละค่ะแต่เพี้ยนมาทางพระเจ้าไม่มีวันที่คนเหล่านั้นจะเข้าใจแต่เมื่อเรามั่นอกมั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยสำแดงแล้วก็ดำเนินชีวิตที่แตกต่างเราจะพบการอัศจรรย์ มันไม่ใช่วิถีที่เอาใจมนุษย์แต่เอาใจพระเจ้ามันไม่ใช่วิถีที่จะให้มนุษย์พอใจแต่เราให้พระเจ้าโปรดปรานเราพระเจ้าพอพระทัยฮาเลลูยาเพราะฉะนั้นมันต้องกล้าที่จะเขาเรียกว่ากล้าบ้าบิ่นพอสมควรที่เราจะกล้าแตกต่างจากมนุษย์ธรรมชาติและเคลื่อนในมิติสวรรค์โดยการเป็นมนุษย์ที่เหนือธรรมชาติใช้ความเชื่อพระคำของพระเจ้าเป็นป้ายชี้ทางว่าไปทางนี้เราก็ต้องไปทางนั้นแม้มนุษย์จะบอกว่ามาทางนี้เราต้องอ่านพระคำเราต้องเช็คว่าพระคำของพระเจ้าสอนเราอย่างไรพระวิญญาณพูดกับเราแบบไหนพระวิญญาณทรงนำเราก็คือพระวิญญาณจะทำให้เรามั่นอกมั่นใจและพระคำของพระเจ้าจะรองรับด้วย พระคำของพระเจ้าจะเป็นมาตรฐานในการที่ชี้วัดว่าอันนี้คือน้ำพระทัยของพระเจ้าบางคนพูดถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณแต่มาเป็นความคิดของตัวเองพอมาเช็คดูโอ้นะคะพระคำของพระเจ้าไม่ได้บอกทิศทางแบบนี้เราสลัดทิ้งได้เลยฮาเลลูยาไม่ต้องกลัวว่ามนุษย์จะโกรธเรายังไงเขาก็โกรธเพราะว่าเขาดำเนินชีวิตคนละเส้นทางเมื่อเราติดตามพระเจ้ามันก็จะมีเส้นทางที่มนุษย์ไม่เข้าใจขนบธรรมเนียมของมนุษย์ทำให้พระคำของพระเจ้าขาดฤทธิเดชจะบอกให้ขนบธรรมเนียมของมนุษย์พระคำของพระเจ้าเต็มไปด้วยฤทธิเดชเต็มไปด้วยสิทธิอำนาจ แต่เมื่อเราไม่ดำเนินชีวิตตามพระคำล่ะเราไปดำเนินชีวิตเคลื่อนลงมาต่ำอีกในระดับมนุษย์ด้วยกันค่านิยมแบบมนุษย์จะทำให้พระคำของพระเจ้าขาดฤทธิเดชมารมันกำจัดมนุษย์ได้ด้วยวิธีไหนขนบธรรมเนียมขนบธรรมเนียมระบบของโลกระบบของมนุษย์ฝ่ายมนุษย์ธรรมดานี่แหละเราไม่สามารถเข้าใจได้แต่ว่าถ้าเราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณเราจะทราบดีเราไม่สามารถที่จะไปด้วยลำพังเราเราจะมีผู้ที่จะนำเราไปและนั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าทำให้ความจำกัดของพระองค์ไปกับความจำกัดของมนุษย์ไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่จำกัดมนุษย์เนี่ยจำกัด คำที่บอกว่าพระเจ้าทำได้ทุกอย่างพระเจ้าครอบครองทุกอย่างมันเป็นจริงในชีวิตของเราไหมหรือมันเป็นเพียงแค่คำปลอบใจ คำปลอบประโลมเราต้องเชื่อจริงๆถ้าเราเชื่อจริงๆพระคำของพระเจ้าก็เป็นจริงเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มองหาคนแห่งความเชื่อเป็นพระเจ้าที่มองหาคนที่จะร่วมงานกับพระองค์อยู่แล้วในโลกใบนี้หลายครั้งเรามองหาคนแต่เราไม่ได้มองหาพระเจ้าแต่พระเจ้ามองหาคนที่มีความเชื่อหลายครั้งเรามองหาคนเก่งมีความสามารถแต่เราไม่ได้มองหาคนที่มีความเชื่อคนที่เคลื่อนไปในมิติสวรรค์แล้วความสามารถของเขาก็จะพุ่งถ้าเขามีความสามารถอยู่แล้วพระเจ้าไปกับทุกชนชั้นพระเจ้าไปกับทุกรุ่นทุกวัยฮาเลลูยามองคนที่คิดเหมือนพระเจ้า ถ้าใครก็แล้วแต่นะคะแม้ว่าคุณไม่มีอะไรแต่คุณคิดเหมือนพระเจ้าเนี่ยคุณจะไปได้ไกลพี่น้องจะไปด้วยไกลกล้าเชื่อสิ่งที่พระเจ้าพูดกล้าเชื่อในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้แต่พระเจ้าทำได้กล้าเชื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าต้องการให้เราทำพระเจ้าจะไปหาคนที่คิดเหมือนพระองค์พระเจ้าจะไปหาคนที่มีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่กล้าเชื่อกล้าทำกล้าแตกต่างกล้าที่จะเคลื่อนไปกับพระเจ้าโดยให้พระเจ้าพอพระทัยไม่ใช่ให้มนุษย์พอใจเพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินใจมาเชื่อและวางใจในพระเจ้าถ้าคนนั้นคนนี้ห้ามและเราก็ทำตามมนุษย์นั่นแหละเขาเรียกว่าเราไม่กล้าเชื่อสิ่งใหญ่ไม่กล้าเชื่อสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรา เพราะฉะนั้นท้าทายคุณกล้าไหมกล้าที่จะติดตามพระเจ้าไหมกล้าที่จะเชื่อฟังพระเจ้าไหมกล้าที่จะเดินกับพระเจ้าและแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปไหมเขาไปทำสิ่งนี้แต่เราทำให้พระเจ้าพอพระทัยหลายคนทำให้มนุษย์พอใจแต่กล้าตัดใจจากพระเจ้าเราต้องกล้าติดตามพระเจ้าเราต้องกล้าเชื่อและทำตามพระคำของพระเจ้าเราจะได้รับจากพระเจ้าเพียวๆเรากำลังจูนคลื่นของเราไปกับพระเจ้าเรากำลังเข้าสู่ความถี่ของพระองค์เรากำลังบินขึ้นสูงร่วมกับพระเจ้าฮาเลลูยาขอคิดเราจะเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างไรถ้าเรายังเป็นเหมือนโลกคำนี้ฉันพูดบ่อยเราต้องเป็นเหมือนพระเจ้าแต่ไม่ใช่เป็นพระเจ้า เราต้องเป็นแบบสวรรค์เพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลกมันมีบทเพลงนี้ด้วยนี่แหละสาเหตุที่พระเจ้าให้พระคำของพระองค์กับเรา พระเจ้าต้องการยกระดับเราฉันละเสียวเสียวคนที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระคำแต่บอกว่าเป็นลูกของพระเจ้าแต่ไปดำเนินชีวิตแบบโลกเคลื่อนต่ำเคลื่อนลงไปทำไมเคลื่อนขึ้น พระเจ้าต้องการยกระดับเราถ้าเราอยากจะเคลื่อนยกระดับเลื่อนชั้นผีก็ยังกลัวเราเนี่ยก็คือการดำเนินชีวิตในความเชื่อที่เหนือธรรมชาติคือการดำเนินชีวิตตามพระวจนะพระคำของพระเจ้าเนี่ยยกระดับความเชื่อของเรา อย่าลืมนะคะข้อคิดมารซาตานไม่กลัวตำแหน่งสูงในโลกนี้มารซาตานไม่กลัวเงินทองบ้านหลังใหญ่แต่มารซาตานกลัวคนที่เชื่อฟังและถ่อมใจต่อพระคำของพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าต้องการที่จะให้เราไปสู่ระดับที่พระองค์ต้องการที่เราจะคิดเราก็จะต้องคิดด้วยพระคำของพระเจ้าและดำเนินชีวิตตามนั้นเราจะไม่ต่อต้านพระคำของพระเจ้าย้ำเราจะไม่ต่อต้านพระคำของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องรับพระวจนะทั้งอ่านทั้งคิดทั้งไตร่ตรองไม่ใช่คิดออกนอกรูปนอกแบบคิดตามพระคำนั่นแหละ เชื่อให้ได้อย่าต่อต้านพระคำแม้ว่าเรายังไม่เข้าใจตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเราถูกเรียกให้เหนือธรรมชาติเราถูกเรียกมาเพื่อที่จะทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติผ่านมนุษย์ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเมื่อเขาเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณและเคลื่อนไปกับพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นเรื่องมิติสวรรค์แล้วก็เชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราบอกว่าเราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณเชื่อเรื่องพระกิตติคุณที่สมบูรณ์เชื่อเรื่องฝ่ายวิญญาณแบบสวรรค์แล้วไม่ทำตามพระคำของพระเจ้ามันไม่ใช่การที่เราจะเหนือธรรมชาติก็คือการที่เราเคลื่อนไปกับพระเจ้าฟังพระคำพระเจ้าเชื่อฟังธรรมบัญญัติของพระเจ้านี่แหละเราต้องการความเชื่อที่เหนือธรรมชาติเราจำเป็นจะต้องไม่ต่อต้านพระคำทำตามพระคำพระคำของพระเจ้าบอกว่ามีของประทานแบบนี้แบบนี้ก็ต้องเชื่อไม่ใช่ไปตัดออก พระคำของพระเจ้าบอกว่าเราทำแบบนี้ได้เราก็ต้องทำบอกว่าวางมือรักษาโรคได้ก็วางบอกว่าจะขับผีได้ก็รับเอาเอาไปขับผี เราต้องพัฒนาความเชื่อของเราที่จะเคลื่อนไปกับพระกิตติคุณที่สมบูรณ์และเรื่องเหนือธรรมชาติจะเกิดขึ้นเราต้องเช็คตัวเรานี่แหละเราไม่ต้องไปเช็คพระเจ้าเราไม่ต้องไปเช็คว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างไร เราต้องตรวจสอบว่าเส้นทางของเราเนี่ยเป็นเส้นทางนะที่ถูกต้องไหมถ้าถูกต้องมันจะมีหมายสำคัญและการอัศจรรย์เราอยากจะมีชีวิตแบบอัศจรรย์เราอยากจะให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดการอัศจรรย์ได้ทุกวี่ทุกวัน เราอยากทำการอัศจรรย์เหมือนที่พระเจ้าทำ ก็คือเราต้องเอาชีวิตของเรามาอยู่ในวิถีทางของพระเจ้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราพูดเรื่องสำคัญก็คือพูดเรื่องหมายสำคัญนี่แหละการที่เรามีสาระสำคัญก็คือเชื่อพระเจ้าที่มีหมายสำคัญนี่แหละหมายสำคัญเป็นหมายสำคัญที่พระเจ้าเป็นผู้ทำงานเมื่อเราเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นให้เรายำเกรงพระเจ้าเราจะไม่โอ้อวดเราจะไม่เย่อหยิ่งเพราะว่ามันไม่ใช่เราทำแต่พระเจ้าทำหมายสำคัญที่พระเจ้าให้กับเราพระเจ้าบอกกับเราว่าเราจะทำหมายสำคัญได้เมื่อเราเข้าใจคำว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าอยู่กับเราถ้าพระเจ้าอยู่กับเราทุกสิ่งก็เป็นไปได้หมายสำคัญไม่ได้เกิดขึ้นชั่วคราวแต่อยู่กับเราทุกวันให้เราเชื่อให้เราติดตามพระเยซูคริสต์เราไม่ได้ติดตามหมายสำคัญเราติดตามพระเยซูหมายสำคัญการอัศจรรย์ก็จะติดตามเราเรียบเรียงให้ถูกนะคะหมายสำคัญอยู่กับเราที่เรามีพระเจ้าตลอดวันเวลาเราต้องรับการเปิดเผยที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เรื่อยๆทุกวัน ฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะขอให้เราเคลื่อนในที่สูงให้เรากล้าเชื่อพระคำให้เรากล้าดำเนินชีวิตตามพระกิตติคุณที่สมบูรณ์ให้เรากล้าที่จะใช้วิถีและเส้นทางที่พระเจ้าได้ทรงวางไว้ให้เราที่จะกล้าที่จะเดินตามน้ำพระทัยของพระเจ้าคือการเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าและพระเจ้าจะยกระดับความเชื่อของเราและความเชื่อของเรานั้นแหละพระเจ้าต้องการที่จะร่วมงานกับเราและเราก็จะเคลื่อนในที่ที่พระเจ้าได้ทรงประทับอยู่ในที่ที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเราให้ทำเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรชีวิตทุกคนที่ไม่ได้ต่อต้านพระคำของพระองค์และเชื่อและยอมรับและพระเจ้าจะเรียกเขาทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ถ้าเราเชื่อนะหรือพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราไม่ได้แสวงหาหมายสำคัญแต่เราแสวงหาพระเจ้าเมื่อเราติดตามพระกิตติคุณเมื่อเรามีพระกิตติคุณเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์มีพระวิญญาณมีพระคำและเราดำเนินชีวิตเคลื่อนไปเราก็จะเห็นหมายสำคัญติดตามคนคนนั้นเพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับเราอิมมานูเอลข้าแต่พระบิดาเจ้าเราจึงมอบซึ่งกันและกันถวายพระองค์เจ้าค่ะพี่น้องช่องทีมข่าวดีให้กับพระองค์ให้พระองค์ทำหมายสำคัญการอัศจรรย์มากขึ้นและมากขึ้นในพี่น้องของเราในคริสตจักรของแต่ละท่านเราจะเห็นมิติสวรรค์เคลื่อนอย่างไม่ธรรมดาเราขนาบขับไล่ผีร้ายวิญญาณชั่วโอ้พระองค์เจ้าค่ะใครที่เจ็บป่วยพระเจ้ารักษาอย่างเร่งด่วนและใครที่เจอการรบกวนต่างๆเราขนาบขับไล่ผีร้ายวิญญาณชั่วออกไปจากเส้นทางหลุมพรางของพยามารและกับดักต่างๆเราลื้อถอนและทำลายเราส่งทูตของพระเจ้าเข้าไปประจำการแต่ละที่แต่ละแห่งในเส้นทางที่เราเดินขอพระองค์ปกป้องเราให้พ้นจากมารร้ายให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายพอเราเลือกที่จะติดตามพระองค์เราจะพบการอัศจรรย์หมายสำคัญ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
พร
ขอพระเจ้าอวยพรอัคร
ค่ะ
สวัสดี
ด้วย
ค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ เจ้าค่ะ ค่ะ
เจ้า
เจ้า